สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่ายนะคะ จากเพจอีซูซุต่ายนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการไลฟ์สดให้กับต่ายด้วยนะคะ วันนี้นะคะต่ายก็ได้มีโอกาสมาส่งมอบรถนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ คุณอนุชา นะคะ ที่หนองเสือนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นแคปนะคะ เป็นรถรุ่นแคป หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะ คันนี้เนี่ยเราจัดจบนะคะ ใช้เงินออกรถเบ็ดเสร็จเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้มีเงินเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ สามารถออกรถได้แล้วนะคะ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ คันนี้เนี่ยค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะคะ รวมประกันชีวิตเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่ายพาดูออปชั่นภายใน ภายในภายนอกนะคะ ว่าออปชันเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศบ้านลูกค้านะคะ ที่หนองเสือนะ นี่ค่ะ คันนี้เป็นรถแคปนะคะ คันนี้เป็นรถแคปนะคะ ราคารถอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน นะคะ ในรถสีขาว แต่ถ้าสีเมทัลลิกเนี่ยก็คือ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรทุกสีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ก็คือลูกค้าจะได้เป็นไฟ ไบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight นะคะ ติดติดสว่างตลอดทั้งวัน แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟหน้านะคะ ตัวไฟ daylight เนี่ยมันก็จะ drop ความสว่างลงนะคะ แต่ว่ามันติดตลอดทั้งวันเลยนะคะ ขยับลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเราก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ double dimension นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ใช่พี่แพงหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้กดไลค์ส่งสติกเกอร์ให้ต่ายเยอะมากเลยนะคะ พี่แพง เดี๋ยวมีรางวัลให้พี่แพงนะ พี่แพงทัก inbox เข้ามานะคะ เดี๋ยวต่ายส่งเสื้อไปให้นะคะ ส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ พี่แพงค่ะ นี่ค่ะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบ double dimension แบบนี้นะคะ เป็นสองชั้นแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับมีการเล่นลายนะคะ ดูได้เลย เล่นลายเป็น Kevlar แบบนี้นะคะ สวยงดงามมากๆนะคะ ถ้าอยากเพิ่มความโดดเด่นลูกค้าสามารถเปลี่ยนกระจัง โทษค่ะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนโลโก้เป็นโลโก้สีแดงได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ป้ายแดงของเราจดทะเบียนไม่ทันนะคะ ก็ลูกค้าก็จะได้จะไม่ได้ป้ายแดงไปนะคะ รับรถแบบนี้เลยนะคะ มาที่ด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านข้างของตัวรถเนี่ยก็คือรถ อ่า สเปคนี้นะคะ ล้อเนี่ยจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ล้อจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ เป็นยาง Bridgestone หน้ายางจะอยู่ที่ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ก็จะได้ล้อแม็กลายนี้ไปเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะพี่แพงค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างของตัวรถก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถแคปนะคะ ตัวยกสูงก็จะมีบันไดข้างให้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็จะ built-in อยู่ตรงที่กระจกมองข้างตรงนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ตัวนูนคำว่า Hi-Lander นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะคะ หลักๆเลยลูกค้าจะได้ประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะ กรอบป้ายผ้ายางฟิล์ม คิ้วกันศาสตร์กระบะไลเนอร์นะคะ ค่าจดทะเบียนนะคะ ได้ทุกอย่างที่เหมาะสมกับการใช้งานของตัวรถนะคะ นี่ค่ะ ไฟท้ายมีไฟท้ายให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แบบ built-in นะคะ อันนี้ก็คือเป็นด้านหลังของรถนะคะ โอเค เดี๋ยวเราดูภายในกันนะคะ เดี๋ยวเราดูภายในกันนะคะ อันนี้เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ ลูกค้าของต่ายเนี่ยก็คือทำอาชีพเกี่ยวกับขายหมูแดดเดียวนะคะ ทำอาชีพขายหมูแดดเดียวอยู่ที่ตลาดนะคะ อาชีพค้าขายออกรถได้จริงนะคะ นี่ค่ะ จริงๆเรามีเบาะแคปให้นะคะ จริงๆเรามีเบาะแคปให้ เนื่องจากว่าตอนนี้เบาะแคปที่โชว์รูมเราหมดนะคะ ขายดิบขายดีของส่งไม่ทันนะคะ ตอนนี้เบาะแคปเราหมดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต่ายก็จะเอาเบาะแคปมาให้ลูกค้าอีกทีนึง ในวันที่ของมาแล้วนะจ๊ะ โอเค นี่ค่ะ เบาะแคเอ่อเบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะคู่หน้าจะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ เบาะคู่หน้าจะเป็นลายแบบนี้ทรงนี้เลยนะคะ โอบรัดกระชับตัวมากๆ เวลาขับรถไปต่างจังหวัดนะคะ นั่งสบายไม่เมื่อยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะที่รักขาเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยยูรีเทนนะคะ มาพร้อมกับโลโก้คำว่า Isuzu อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยให้นะคะ แล้วก็มีจอให้ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธสะท้อนภาพหน้าจอได้ในระบบ Android นะคะ แล้วก็ที่เรากำลังสะท้อนภาพหน้าจออยู่ตอนนี้ ก็คือเป็นของระบบ Apple CarPlay นั่นเองนะคะ ด้านล่างก็เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับพวกพัดลมแอร์อะไรใดๆนะคะ มีที่ชาร์จบงชาร์จแบตอย่าลืมตามรถให้ผมด้วยนะคะ พี่สุนันท์ตามให้พี่สุนันท์เยอะมากเลยค่ะพี่ค่ะ เสียดายที่เราเรามีเอ่อรถรุ่นที่มันมาเนี่ยมันดันไม่ใช่สีที่พี่ต้องการเนาะไม่งั้นแบบแต่เสียดายเคสพี่สุนันท์มากจริงๆนะคะ พี่สุนันท์ก็เอาเป็นตัว แอล ดี เอ เหมือนกันนะคะ เป็นสี่ประตูออโต้นะคะ รอรถนานมาก รอรถแบบใจจะขาดอยู่แล้วนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ ที่ชาร์จแบตนะคะ เป็นสำหรับ สิบสอง วัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ภายในของตัวรถก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีตัวไล่ฝ้าให้ด้วยในด้านหลังนะคะ มีตัวไล่ฝ้าให้ ตัวไล่ฝ้าเราจะมีตั้งแต่ตัวตัว แอล ดี เอ ขึ้นไปนะคะ อ่า เครื่องมือแม่แรง เครื่องมือแม่แรงก็มีให้นะคะ เครื่องมือแม่แรงก็มีให้ นะคะ ด้านบนก็จะเป็นพวก surround อะไรใดๆ พวกนี้นะคะ ก็คือรุ่นนี้ไม่ขี้เหร่นะคะ บอกเลย รุ่นนี้เป็นรุ่นนิยมมากๆนะคะ เป็นรุ่นฮิตติดชาร์ตมากๆนะคะ นี่ค่ะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ต่ายปั้นเคส ไฟ คือต่ายทำเองคนเดียวก็ไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องได้รับความร่วมมือในเรื่องของเอกสารจากลูกค้านะคะ ขออะไรก็หาให้เราหน่อยนะคะ แล้วก็ได้การช่วยดันเคสกับพี่ๆ marketing ของเรานะคะ marketing ของเราเป็น marketing มือทองทั้งนั้นนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะคะ ฉะนั้นลูกค้าที่มีปัญหาอยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ ทักเข้ามาคุยทักเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราดูที่หน้าปัดเรือนไมล์กันอีกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ ลูกค้าช่วยรีวิวให้นะคะว่า ออกรถกับต่ายเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ฟังก์ชันนะคะ ลงออโต้แต่ว่าขึ้นไม่ได้ขึ้นออโต้นะคะ ก็ปรับลงปรับเลนพวกนี้นะคะ ล็อกเลิกกระจกก็คือมี option มาให้ครบเลยนะคะ กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ สามารถปรับมีปุ่มปรับระดับไฟให้สามระดับด้วยนะคะ แอร์เอออะไรใดๆ พวกนี้ คือดีแหละ นะคะอ่ะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ดูทิศองทิศ A ทิศบงทิศ B อะไรพวกนี้คือดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยสดงดงามนะคะ เป็นรถ Open Cab เปิดแคปได้นะคะ ขึ้นง่ายลงง่ายนะคะ ช่วงล่างดีประหยัดน้ำมันนะคะ ขับเอ่อเติมน้ำมันได้ isuzu ทุก เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เติมน้ำมันได้ดีเซลทุกประเภทเลยนะคะ บี เจ็ด บี สิบ Premium นะคะ ตอนนี้เครื่องดีเซลของเราถือว่าน้ำมันถูกที่สุดแล้วนะคะณตอนนี้ ก็คืออยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะคะ ล่าสุด นี่จ้ะ โอ้ย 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 อ่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นยอดนิยม ซื้อได้ทุกอาชีพจริงๆนะคะ ลูกค้าจะทำรับเหมาก่อสร้างขับวินมอเตอร์ไซค์ค้าขายแบบน้องคนนี้นะคะ หรือว่าพนักงานบริษัท คือจริงๆแล้วว่าซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ เราดันเคสทุกเคสอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเอ่อเราก็อยากขาย <laughs> เราก็อยากขายนะคะ นี่ค่ะ เป็นตัวยกสูงสวยสดงดงามมากๆนะคะ ขออนุญาตทวนโปรโมชั่นนะคะ รถรุ่นนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด ห้า สีนะคะ ถ้าเป็นรถสีขาวราคารถอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ถ้าเป็นสีเมทัลลิกอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สีเมทัลลิกมีสีอะไรบ้าง มีสีบรอนซ์เงินแบบนี้ สีเทาแลมโบนะคะ สีดำ สีส้ม นะคะ อันนี้คือสีเมทัลลิกนะคะ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาททุกสีนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างมีให้ครบ ประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบกรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันสาดกระบะไลเนอร์นะคะ ค่าจดทะเบียนพวกนี้คือลูกค้าจ่ายแค่เงินดาวน์กับเงินจองเท่านั้นเองนะคะ จัดจบให้แบบนี้เลยนะคะ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวต่ายให้ลูกค้านะคะ ช่วยรีวิวให้ ให้ให้ต่ายหน่อยว่าออกรถกับต่ายเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ออกรถกับพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ สะดวกง่ายดีนะคะ เรื่องผ่านง่าย
เรื่องผ่านง่าย ตอนนี้หนูทำอาชีพอะไรคะ
ค้าขายค่ะ
ทำอาชีพค้าขาย คันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หมื่นเก้า ค่ะ เบ็ดเสร็จหมื่น
ใช้เงิน เบ็ดเสร็จคือ หมื่นเก้าพันนะคะ
ใช่
แล้วไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้าง ไฟแนนซ์ผ่านง่ายผ่านไว เอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้ามีคะแนนเต็มสิบให้พี่กี่คะแนน
ให้ สิบ
จริงนะ
จริง เพราะว่ามัน
<laughs>
ไม่คิดว่ามันจะง่าย แต่มันง่าย
เรายังมีความกังวลในเรื่องของเครดิตของเราเนอะแต่ว่าแบบ
ใช่ ๆ ใช่ๆ
เห็นแม่กระซิบบอกพี่ว่าถ้าเกิดผ่านนี่คือเก่งมากเลยนะเนี่ย <laughs> เห็นแม่กระซิบพี่มานะคะ
<laughs> ใช่ ๆ
แม่เองแม่ก็กังวลนะคะ ตอนนี้ก็ดีใจแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ที่ได้รับรถเอาไปใช้งานแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้
ค่ะ
ขอให้รถคันนี้นำพาเงินนำพาทองมาให้เยอะๆ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาซื้อรถกับพี่อีกนะคะ <laughs> เช่นกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เช่นกันค่ะ
ค่ะ
อ่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรีวิวนะคะของลูกค้านะคะ การที่ไฟแนนซ์จะผ่านได้ในแต่ละเคสเนี่ย มันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะ ทั้งการทำงานของเซลล์ ทั้งการช่วยดันเคสของพี่ไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ การให้ความร่วมมือของลูกค้านะคะ ถ้าเราสามคนร่วมมือกันนะคะ เคสเราไปได้ดีแน่ๆนะคะ ไฟแนนซ์เราผ่านแน่ๆนะคะ ยังไงต่ายฝากโปรโมชั่นของต่ายเอาไว้ด้วยนะคะ ฝากช่อง YouTube อีซูซุต่ายนะคะ ชื่อทุกชื่อเป็นชื่ออีซูซุต่ายทั้งหมดเลยนะคะ อยากได้รถเดิมๆทักมาได้เลย อยากได้รถแปลงหน้าทักมาได้เลยนะคะ อยากได้รถรุ่นใหม่เอาไว้ใช้งานทักหาต่ายได้เลย ต่ายยินดีตอบทุกคำถาม ยินดีดูแลให้ทุกเคส และถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ย มีญาติพี่น้องหรือมีเพื่อนสนใจที่อยากจะได้รถนะคะ แนะนำมาหาต่ายนะคะ ต่ายมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาททุกเคสนะคะ หรือลูกค้าซื้อรถกับที่อื่นไปแล้วนะคะ แต่ชอบการแต่งรถของต่ายนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาต่ายก็ยินดีดูแลนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าออกรถกับที่อื่น ทักมาหาต่าย ต่ายจะเหวี่ยงจะวีนไหมไม่ต้องกังวลนะคะ ต่ายยินดีดูแลทุกเคสนะคะ วันนี้ต่ายฝากโปรโมชั่นของต่ายเอาไว้ด้วย ฝากเพจอีซูซุต่ายไว้ด้วยนะคะ แล้วฝากช่อง YouTube เอาไว้ด้วย วันนี้นะคะต่ายต้องขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ดูกันจนมาถึงตอนนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากที่คันที่ช่วยกันเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ต่ายนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงไลฟ์หน้านะคะ วันนี้ต่ายขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ